สวัสดีครับ ผมบังร๊อตลูกชายของดินครับ เป็นเทรนเนอร์นักมวยระดับโลกครับ ที่ใช้รถฟอร์ดครับ แล้วก็ใช้ชีวิตบนถนนในทุกๆวันครับ ไม่ว่าจะรับส่งลูกไปโรงเรียน ไม่ว่าจะเดินทางไกล รถมันต้องลุยได้จริงๆครับ ผมก็เลยเลือกฟอร์ดเพราะมันเป็นรถนักสู้เหมือนกับผมครับผม ผมจองรถครับที่ศูนย์ FORD RMA ครับผมก็ที่นั่นสะดวกสบายแล้วก็เซลล์บริการดีมากครับ แล้วก็ถ้าคุณหิวนี่โอ้โห ไม่ต้องสืบครับ มีทั้งข้าว มีกาแฟทุกอย่างที่คุณต้องการครับ เขาพร้อมเสิร์ฟให้คุณถึงที่ครับ แล้วก็วันรับรถนี่ ผมคิดว่าผมได้แต่งงานรอบที่สองไม่ใช่เลยครับ เพราะว่ามีโบอยู่ที่รถเป็นของขวัญที่ผมประทับใจมากๆ บึกบึนแถมแอร์ยังเย็น แล้วลุยได้ทุกเวทีเหมือนผมนี่แหละครับ ก็สุขสันต์วันเกิดฟอร์ดประเทศไทยครบ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ขอให้รถแน่นทุกโชว์รูม แล้วก็คนเยอะทุกสาขาขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แล้วก็ขายจนเซลล์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับผม และขอให้พี่ๆที่ใช้ฟอร์ดทุกคนครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง โชคดีทุกคนครับผม
Happy birthday ฟอร์ดเย้ยูฮูยูฮูฮูฮู